ครับจากที่ตอนนี้ที่มีโรคระบาดโคโรนาที่ของจีนนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ทางเมืองพัทยาพวกผู้ประกอบการร่มเตียงกับเรือเนี่ยครับได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
มีครับมีอย่างมากเลย จีนที่ไม่ไปเกาะก็มานั่งเตียงทำให้มีรายได้แก่ร่มเตียง เพราะถ้าไม่มีแขกจีนก็คือเงียบฝรั่งก็ไม่นั่ง ใช่ไหมมันไม่มีแขกอะเดือดร้อนกันหมดนะครับ
ตอนนี้ได้ ได้รับผลกระทบเยอะไหมครับนักท่องเที่ยวหายไปเยอะไหมครับ
ก็อย่างที่เห็นเลยเนี่ย <laughs> ครึ่งต่อครึ่งอะปกติจะมีจีนนั่งเต็มเลย มันก็เลยไม่มี ครับ
หรือว่ารับฝรั่งอะไรเงี้ยครับ
ก็รับลูกค้าต่างประเทศด้วยจีนด้วยครับรวมรวมกันแต่ส่วนมากเอ่อจีนนี่ลดลดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับตอนนี้ ก็น้อยลงมากครับ
แล้วต่อไปนะก็ถ้าเกิดว่าไม่มีคนจีนเข้ามาเลยแล้ว
ก็
ทำไงพี่
ก็พัทยาก็แย่ลงนะผมว่า ก็ลูกตอนนี้ก็เฉพาะจีน จีนนี่เที่ยวพัทยาเยอะนะครับ
ครับ
ครับผมถ้า จะเป็นฝรั่งก็น้อยลงอะไรเงี้ย ครับผม
แล้วจะส่งผลต่ออ่าการ ใช้บริการเรือ
ก็ ก็จะจะลูกค้าน้อยลงครับไม่มีลูกค้าแน่ๆผมว่านะคิดว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ ก็ พูดจาก
ทางทางพี่เองมีมีวิธีแก้ไงถ้าเกิดเขาไม่มีวิ่งจีนเนี่ยเราต้องไปทำวิ่งอย่างอื่นนะครับหรือว่า
เราก็ไม่มีจะวิ่งวิ่งที่ไหนนะครับผมก็รอรับทัวร์จีนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ถ้าไม่มีจีนก็ไม่รู้จะวิ่งประเทศอะไรครับคนไทยก็ส่วนมากจะไปนั่งเรือโดยสารซะมากกว่านะฮะเป็นเรือสปีดโบ๊ทนี่
อ๋อสปีดโบ๊ทส่วนมากจะมีแต่ชาวต่างชาติ
ลูกค้าไม่ค่อยนั่ง ใช่ครับใช่เป็น private ครับส่วนตัว
อ๋อครับถ้าไม่มีจีนก็คงต้องเก็บเรือขึ้น
ใช่ครับผมถ้าไม่มีจีนก็ต้องจอดเรือแล้วไป
ครับ
สงสัยจะไปก่อสร้างครับไม่ก่อสร้างรับลูกจ้างเขาต่อครับ <laughs> โอเคครับผม